นี่ขนาดสมอนะ
โอเคโอเคมาเอาไปเอาไป
ตอนนี้เอ้ยเราพอรู้ละ
คราวนี้เราจะ รวดเร็วเลยนะ
อ่า
เราเราจะเอา easy หรือ normal
อ่า easy เลย easy เลย easy เลย
easy easy easy
เดี๋ยวนะ
easy เลย
พร้อม ready
ready
เฮ้ย map ไม่เหมือนเดิม
ไป
เฮ้ย
ไม่เหมือนเดิมอู
บ้านะ
อ่าเปิดเครื่องก่อนดู quest อูดอีดอูดอีด
โอ้ยเหี้ยคราวนี้มาให้ลงไปด้านล่างว่ะ
เชี่ยลูกกระตาเลย
เนี่ยถ้ามีคนอยู่นอกเราสามารถอันนี้ได้
ไป ใช่เฮ้ยอย่าเล่นดิ เดี๋ยวแม่งปิดไอ้สัส
แต่คราวนี้เราจะไม่ทำอย่างนั้นยังไงก็มีกุญแจอยู่ข้างในไปไปเลย
โอ้ ไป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 
นี้สำรวจได้
จุดไฟจุดไฟ เฮ้ยสวิตช์อะไรก็ไม่รู้
เฮ้ย
ไหน
อะไรเก็บเอ้า
กูกดแล้วสวิตช์อะ
มันมีอะไรจุดจุดให้หมด
ไม่เห็นมีอะไรเลย เฮ้ยอูห้องอะไรเนี่ย
ไฟหมด เออวะ
เฮ้ย
โอ้ย
เออไม่ใช่เสียงเสียงเปิดเสียงเปิดลง
เสียงตึกตึก
อ๋อ
อ๋อหาสมบัติปะ
อ่า เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย
เฮ้ยถ่ายรูปเอาปิดไหม <laughs> ถ่ายรูป
เฮ้ย
อ๋อต้องถ่ายรูปเหรอ
ฟาโร ตูตันคาเมน
ปอนเข้าไปดิปอนเข้าไปใกล้ๆมันดิ
ถ่ายรูป
เฮ้ยอะไร
<laughs> ไม่ ไม่มีเพลงเลยวะไอ้
มีเพลงด้วยไอ้เฮีย
มึงอยู่ในนั้นแหละไอ้ไม่ต้องออกมา
อืมซ่อนตัว
ไอ้ลงไหนปิด
เออซ่อนได้
เฮ้ยมัน ไม่ซ่อนได้ป่าวะเออ
เออซ่อนได้เปิดไว้เปิดไว้เปิดไว้ซ่อนได้
ไอปอนออกมาก่อนดิกูจะถ่ายรูป
เฮ้ยทำไมเสียงหัวใจขึ้น
โอ้เสียงหัวใจขึ้นอีกแล้วอ่ะ เชียละ
สำรวจต่อ
ต้องรีบละต้องรีบ
ไปต่อไปต่อไปต่อ โอ้ยเฮีย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไร
เฮียอะไรอะไร
ไอ้เหี้ยมันเป่ามันเป่าไอ้สัส
ยัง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 ได้อยู่ได้อยู่
ยัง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 ได้อยู่เว้ยมันแค่ขู่มันแค่ขู่เหรอเราไปทางนี้ไปจุดไฟหน่อย
อ๋อช่วงนี้ช่วงนี้มันเป็นควันปะมันมันน่าจะฆ่าเราไม่ได้
เออเว้ยเออ เฮ้ยประตูอะไรวะมีกับดักเออนี่ไงที่กูบอกอะเนี่ยที่กูเจออะ
ใช่ใช่
เนี่ย ชนิดของมัมมี่อะ
เราจะรู้ได้ไงอ่ะเรา
นี่ไงเรากด E เลือกได้ พอกด E เสร็จพวกมึงออกมาดิ
เฮ้ย เฮ้ยขังขาว
กด E แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลือดกูออก
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไหนไหนอะไรอะไร
ชิบหาย
ยังไงยังไง
มันหมาย มันหมายหัวกูบอกว่าไอ้เหี้ยประตูเราปิดแล้ว
ยังไง
เฮ้ยเฮ้ยอยู่นี่
เอาชิบหายแล้วบัตรไหลน่องมา
เข้ามา
เฮ้ยเดี๋ยว
ปิดประตู
เลย
บอกไม่อะไรเลย เอาไงดีพวกพวก
ผี มัน
เฮ้ยกูกูรู้คันโยกอยู่ไหน
แล้ว ปอบผีโอ่ง
จริงเหรอ
อ่าอ่า
อ่ะพร้อมออกไปยังออกไปไหม
เอาไหมเดินไหม
เอาเลยไหม
ไอ้เหี้ยเหมือนโอ่งผีปอบเลยสัส
บาร์บีปอบมานี่ตามมาตามมา
ไอ้
ไปไป
ตามอยู่
คันโยกอยู่หลังเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเข้าเข้าที่เดิม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเกินเดี๋ยวไปนะ
อูเข้ามา
ก็เข้ามาดี
ปิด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 
เอา
ไม่รอดแล้ว
อู
เอ้า
พวกมัมมี่ร้ายอย่านะ
โอ้
โอ
จุกจุกได้จุ
้
อย่าอย่าทำโค
กได้จุกได้
โอ้
ทำโค
บอล นี่บอล หลบหลบหลบ
รู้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 
เฮ้ย
เดี๋ยวปัง
เฮ้ยไอ้เฟรมหน
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยี มันมีสองตัวมีสองตัว
ไอ้เชี่ยมันมีสองตัวโอ้ยเชี่ยนี่
แม่งโอ้ย
เฮ้ยตามนี้ตามมา
ไม่ใช่นี่หุ่นนี่หุ่น
ไปได้ไปได้ตามมาตามมาตามมา
ไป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 
ทางนี้ไปได้เอาตันไอ้เหี้ย
โอ้ยเอาชิบหาย
เชียละเชียละทางนี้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 
เฮ้ยเฮ้ย
มา
ทางนี้ตันปะวะไอ้เหี้ยตัน
ไอ้ที่นี่ก็ตันเดี๋ยวแม่ง
ไอ้เชี่ยเฮ้ยไปทางไหนไปทางไหน
เชี่ยชิบหายละเฮ้ยมันไม่รู้มันยังไม่รู้มันยังไม่รู้มันยังไม่รู้ รอดรอด
เออไอ้ตรงนี้ปลอดภัยแต่ตัน <chuckles> เฮ้ยเราจุก
เออตกไปให้เว้ย
เฮ้ยจุกได้จุกได้
เราจุกเข้าทางนี้ได้
เออจุกได้จุกได้
ตรงนี้จุกได้ ใครจุกอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวนะ
สวิต
จุดจุดจุด
เฮ้ยรอมันมาจุกไหมรอมันมาจุกอะรอเฮ้ยชิบมาแล้วมาแล้วมันมา
โอ้ย
โอ้
แล้ว
เย้ย
เฮ้ยถอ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 ย
เฮ้ย
มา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 
มันเดินช้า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 
จุกจุกจุก
จุกจุกจุก
ฮึบเออ รันรัน
เออ
ไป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 
มัมมี่โง่
เฮ้ย
สมกับเป็นสมองคนอียิปต์โบราณสมองอียิปต์โบราณ
เอ้ย แรงนะเนี่ย
สมองอียิปต์โบราณสวิต มาอีกตัวแล้วมาอีกตัว
ไหนไหนไหน
ซ้าย
เฮียไม่เปิดแม่งทาง
ไอ้ขวาดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปทางไหน
นี้ทางนี้
กูเจอกรงอะไรไม่รู้เจอกรงอะไรไม่รู้
เฮ้ยตรงนี้เปิดเฮ้ยตรงนี้เปิดทางนี้ก่อน
เฮ้ยโกงอะไรไม่รู้ โอ้ยเข้าไปก่อนเลยเหี้ย
ไอ้ตันตันตัน
เฮ้ยตันตันตัน
ไอ้เหี้ยเฮ้ยทางตันสัตว์เอ้ยไปไหน
ออกไปออกไปออกไป เฮ้ยมันยังไม่รู้มันยังไม่รู้มันยังไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าอย่า
เฮ้ยมันดูแล้ว บอสอย่าไป
เฮ้ยมันมองมันมองไม่เห็นมัน
อย่าอย่า อย่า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 เฮ้ยนี่ไงสวิตช์อยู่นี่สวิตช์อยู่นี่
บอล กดดิกดดิ
สวิตช์ประตูหลัก
เฮ้ยมันเดินช้ามันเดินช้าเว้ย
มันเดินช้าตัวนี้เดินช้ามาก
สวิตช์ประตูหลักสีสีฟ้าไอ้ตัวนี้ช้า เฮ้ยจุ๊กไงอะรู้แล้วรู้แล้วมานี่มานี่กูจัดเอง
เออ
กูจัดเลยกูจัดเลย
เอามันเอามัน
มาแล้วมาแล้วกูจัดเลยกูออกแล้วกูออก
เฮ้ย
กู
แล้ว
ไปแล้วบอล
เฮ้ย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 
กระจอก
อ้า
ตีถ่ายรูปเลยนี่
หายใจก่อนหายใจ
ไอ้เหี้ยบัมมี่เวน
เหี้ยมัมมี่ร้ายสัตว์
quest ผ่าน
เหี้ย โคตรตื่นเต้นเลยข้างใน
เฮ้ยแต่ quest หลักเราผ่านแล้ว
โอเค
ไอ้เครื่องนี้ทำอะไรได้เนี่ยมาใหม่วะเนี่ย
เหี้ยกล้องกูกูหมดแล้ววะ
มาทำ quest มั้ง
เออมันเอาให้ทำอะไรวะ
มันกดมันกด
กูอยากรู้
เป็นเครื่องอะไรวะ
มันกด กดแล้วมันเปิดไว้บอลแต่กูอยากรู้ว่ามันใช้ยังไงแค่นั้นแหละ เฮ้ยเหี้ยอยู่นี่เลย Why are you here
ช่วยด้วยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
<chuckles> ออกมาไม่ได้เนี่ยอันแน่
เหี้ยเออ
ฮันแน
ออกมาไม่ได้
่
น่า
Why are you here
เฮ้ย
น่าจะผ่าน ที่
ไอ้โอ้เดี๋ยวมึงก็
เฮ้ยมันไม่ตอบ
วาย
โดนหรอกไอ้เหี้ย
อ่ะ โอ้มันไม่ตอบเรามันไปไกลกว่านี้มันต้องเข้าไปก่อนปะ
เฮ้ยมัน มันผ่านประตู นี้ไม่ได้
Why are you here
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
โอ้ยเหี้ยเหี้ยมันจะออกมาได้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเหี้ยสัตว์
ออกมาไม่ได้ออกมาดิ come on come on are you here
<laughs>
Q
Why are you here
อุ้ยอย่าใกล้
คิว
เฮ้ยมันเริ่ม
<chuckles>
คิว
ใกล้ขึ้นเรื่อยๆวะ
คิว
Q Q
คิว
hurt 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 Q
เฮ้ยเอามันออกไปดิไอ้เหี้ยมึงอย่าพึ่ง
<chuckles> เฮ้ยถ้าเราพูดมันจะมาหาเราเลยป่ะใช่ไหม
จริงเหรอลองไหม
ไม่แน่ใจว่ะมันมันจะตรวจจับอุ้ยไอ้เหี้ย
ก็แต่ อ่า
มึงเห็นไอ้ป้ายชื่อนะป่ะอาจจะต้องใช้หลักหาหลักฐานนะ
ใช่เราเราต้องทำไงอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
กูรู้แค่ว่าไอ้สวิตช์เนี่ยสวิตช์แดง
กูไม่กู กูไม่รู้ว่าหลักฐานแต่ละอันมันคืออะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ย
โอ๊ย
เฮ้ย
ไอ้อู
เฮ้ยอู
ไอ้เหี้ยศพดินตอนศพดิน
พี่เฟรมอะไรลอยอยู่นั่นน่ะ
เออสมบัติป่ะอาจจะต้องเก็บนะ
โอ้
เฮ้ยเก็บได้
อืม โอ้กูเก็บมาแล้วสมบัติ
อ๋อไอ้กูเป็นซอมบี้ดี
เออมึงลอง
เอาละ
พากูไปที่นั้นดิ
กูจะเกิดเป็นซอมบี้อ่ะ
นี่ไอ้อูใช่ไหมน่ะ
ใช่มึง
เอ้ย
เฮ้ยมันเต้นได้
จะเกิด
นี่กูนี่กูนี่กู
ด้วยวะ
ทำไมศพกูดิ้งเต้นนะ
เออศพเต้น
ทำไมมึงเต้นได้อะ
หน่อยแน่
เฮ้ยปุ่มเต้นเฮ้ยปุ่มเต้น
เดี๋ยวกูไปสำรวจมาก่อน
โอ้ยเหี้ย
เออทรยศทรยศฟาโรห์ทรยศองค์ฟาโรห์
ตัว
ว้
โอ้ย
ใช่เหรอใช่อู๋
า
ใช่ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ดิไม่ใช่อูบอลเกือบแล้วเกือบแล้ว
ไอ้เหี้ย
ไอตัวนี้เกือบแล้ว
ไหนคือไอ้อูวะเหมือนกันเลย
เออ
อูตัวไหนมึง
กูสำรวจอยู่
ฮะ
อะ
ว้า
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยตกใจไอ้สัส
ออกมาข้าง
เอาไอ้
ไอ้เหี้ยนี่
นอกได้เหรอวะ
อูออกมาได้ด้วย
เอ้า เอ้า
ก็นี่อะไรกลับดี
เอาวะดี
ไปเหี้ยซอมบี้กลับ
กว่า เออกูสำรวจมาคลิกขวามันทำอะไรเนี่ยเต้นเหรอ
เหี้ย
เออมันทำอะไรวะฮิวเหรอไม่ใช่
เหี้ยไม่ใช่พีบีเอ้ยไม่ใช่เอ็กช็อตไอ้สัส
ไม่รู้ อ๋อมันมันคือเรียกกับขมอนทางนี้ทางนี้
อ๋อแบบซอมบี้ดี มัมมี่ดี
เฮ้ย
เฮ้ย
เนี่ยมันมันมีให้กดสองที่มันคือตรงเนี้ยกับหลังเนี่ย
เอาไอ้ตัวนี้อู
เฮ้ยบอล
เอาไงดีเฟรม
เราอาจจะไหนตรงไหนหลังไหน
กดได้กดได้กดได้หลังหลังไอ้ที่ให้มันจุดคบเพลิงอ่ะกดได้
เฮ้ยมันไปแล้วเฟรมมันไปทางซ้ายแล้ว
ไป
วิ่งไปกดวิ่งไปกดตอนนี้ปลอดภัยกูดูตรงนี้ให้
เนี่ย กูดูให้อยู่กูดูให้อยู่เดี๋ยวถ้ามันมาเดี๋ยวกูบอก
บอลกดเลย
ไปกดได้นะ เฮ้ยเชี่ยมา
ไอ้บอล
มาแล้วมันมาหากูเฟรมแต่ว่ามันมันกลับไปแล้วระวัง
ไม่ ไม่
อ่ะอ๋อ
โอ้โอ้บอลรอไว้บอลรอไว้รอไว้
เฮ้ยทางนี้ มัมมี่
รอไว้
รออยู่รออยู่
รอไว้เออนั่นแหละดีมากดีมาก
เฮ้ยเฟรมแบมึงแล้วเฟรม
บอลรอดีบอลเข้าใกล้มันเข้าใกล้มัน
มันไม่ยอมมามันไม่ยอมมาหากู
เป็น เข้านั้นตัน
ไอ้เฟรม
ไม่
ไอ้เฟรม
หนีแล้วบอลหนี กลับดีกว่าน่ากลัวเหลือเกิน
ไอ้เหี้ยมันมันมัน ไม่ไหวแล้ว
ไอ้นี่ดิ
เยอะ
มามีเนี่ยเอาของ
บอลบอลอย่าเพิ่งกลับอยู่ไหนวะบอลอยู่ไหน
อุ้ย ไอ้โอ้
บอล ไอ้ยี่ห้อมันฆ่ากูเฟม
เอ้ย
ไม่นะ
กูไม่ได้ค่ะ
บอลเก็บไฟบอลเก็บไฟ
ดูดิดูดิ
เก็บไฟบอลเออ
ไอ้ปอนมันเหี้ย
อุ้ย
ดูดิ
ไอ้บอล
กูไม่ได้จูดกูถือ
ดูดิ
มึงทำอะไรกู
ไฟฉาย
ว้า
ไอ้เชี่ยบอลฆ่าเรา
อ๋อถ้าเป็นมัมมี่
รู้นะว่าจะตายเขาวหน้าต้องทำยังไง
อืมอืมอืม
อัศวินมึงกลับไปแล้วเด็กเปรต
ปอนวิ่งวิ่งไปเก็บสมบัติกูแล้วก็รีบกลับเลย
โอเคโอเค
ไอ้เหี้ยทางนี้ตันหัวโล
ดวนดวนมันไปแล้วดวนดวนดวน
ปอนเร็วเร็วเร็ว
ว้ายเหี้ยเดี๋ยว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 
มึงรอมันไปก่อนดีมึงรีบลงมาอุ้ยเหี้ยสมบัติเพียบเลยปอน
ใช่ไหมเห็น
เงินทั้งนั้นเลย
ทางซ้ายเหรอที่มึงตายเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่ไหม
เก็บเก็บเข้าไปเก็บข้างใน
เออข้างในนั้นอ่ะ มันยังไม่มา
ออกมาออกมาออกมาปอนมันมาแล้วปอนเร็ว
เร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เร็วเร็วขึ้นมาโล่งโล่งเคลียร์เคลียร์เคลียร์
ออกมาดีออกมา
โล่งโล่งโล่งเคลียร์
ออกมาดีแพ็คเดินมันเดินไปตรงนั้นนะ
มาแล้ว เอามาแล้วเอามาแล้ว
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
ออกไปออกไปเลยออกไป
เอามาแล้ว
ขึ้นขึ้น
เลยออกไปเลยออกไปไป
เออขึ้นอย่างนั้นเลย
ไป ไปกลับบ้านกลับบ้านเลยไม่ไหวแล้วเพื่อน
เดือดสมบัติแล้ว <laughs> แตกไอ้เหี้ยแตกพ่ายไอ้เหี้ยบ๊อบบี้
อ่าไอ้เหี้ย
ไอ้ปอนแม่งเผากูไอ้ปอนแม่งเด็ก
กูไม่รู้ไอ้
เออปอน
เปรตไอ้เหี้ย
กูนึกว่ามันต้องกดคลิกแค่เดินไปหามุมก็เผาแล้วอะ
ไม่เผาเพื่อน